สวัสดีครับในคืนวันที่เจ็ดธันวา จะมีการบวงสรวงเบิกเนตร พ่อปู่องค์กายสังขารพ่อปู่องค์ดำแสนจิริจันทาและเจ้าย่าแม่มณีจันทร์นะครับ จะมีการเบิกเนตรในวัน บวงสรวงในคืนวันที่เจ็ดแล้วก็จะมีการเบิกเนตร ในวันที่แปดธันวาคมนะครับในงานนี้นะครับใหญ่ชินบัญชรเตรียมพระไว้หนึ่งแสนองค์เพื่อ มอบเป็นที่ระลึกเพื่อที่จะบอกบุญสร้างสมเด็จโตองค์โตนะครับส่วนจะมีเงื่อนไขพระเก๊แท้ยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ภาพที่เห็นนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของพระสมเด็จในจำนวนหนึ่งแสนองค์ที่ใหญ่ชินบัญชรจะมาให้ เช่าบูชาบอกบุญรวมทั้งแจกในวันที่ แปดธันวาคมนะครับส่วนที่เหลือก็จะนำไป สมนาคุณในวันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมในงานประกวดพระที่ศูนย์ประชุม บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะครับ คราวก่อนใหญ่ชินบัญชรเคยบอกว่าพระของใหญ่ชินบัญชรผ่านการตรวจสอบจากสถาบันของอาจารย์โจ๊ก มีมือดีโทรมาบอกว่าไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะว่าเป็นการแอบอ้าง วันนี้นะครับไม่ได้แอบอ้างนะครับผมได้เชิญพี่ธเนศกลีบบัวแก้วมาออกคลิปพร้อมๆกับอาจารย์ใหญ่ใหญ่ชินบัญชรในคลิปเรื่องส่องพระสมเด็จไอ้ส่องพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ เก๊แท้ยังไง จะร่วมบุญยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับใหญ่ชินบัญชรนะครับว่าจะเปิดให้ร่วมบุญ เพื่อสร้างสมเด็จโตองค์โตยังไงนะครับเราจะคุยด้วยเทคโนโลยีนะครับใครไม่ชอบ ใครปรามาปรามาสนะครับ ก็เอามาเอาไปตรวจสอบดูนะครับเพื่อความสบายใจ ขยายเนื้อทั้งพร้อมพิมพ์นะครับ ก็ไปดูอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้ามาอยากมาดูทางนี้ ก็มาทางนี้นะครับ วันนี้ติดไมค์เดียวนะพี่ใหญ่ไมค์เสียงดังหน่อย สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีอาจารย์ยักษ์พี่ใหญ่ครับ
ครับผม
ทิศใหญ่
ทิศครับทิศ
ผมชอบเจอชอบคนแบบนี้เช่าพระได้รับพระแจกไปหลักพันแต่หมดค่าตรวจหลักหลายพัน
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นพี่คิดอยู่นานไหมถึงเอาพระไปตรวจสอบ
ไม่ฮะ
ทำไม
อยากความต้องการความชัวร์
ต้องการความชัวร์
ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยจากจากพี่ใหญ่เนี่ย ว่าใช่หรือไม่ใช่
มันเป็นไปได้เหรอพระองค์เป็นหมื่นเป็นแสนเขาจะมาแจกฟรี
ก็ไม่เชื่อฮะจึงได้มีการนำพระเข้าส่งให้ทางศูนย์ของอาจารย์โจ๊กในการตรวจสอบ
อ่า พี่พี่พี่ก่อนนั้นนี้พี่ไปตรวจสอบมาหลายที่ไหม
ก็ยังยัง
อย่างไปดิ่งไปที่เดียว
ยังไป ดิ่งที่เลย
ดิ่งไปที่แพงเลย
เพราะถือว่า ไม่รู้ว่าแพงก็ถูกก็ไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเราพอใจ
อ่า พี่ว่าของสถาบันนี้สุดเลยเหมือนกัน
ถือว่าอยู่ในจุดของว่า อยู่ในชั้นนำของ บ้านเราเหมือนกัน
พี่ใหญ่ครับ คิดไหมว่าครับพระพี่จะผ่านสถาบันที่แบบคือค่อนข้างแข็งกว่าสถาบันอื่น
คือผมคุยมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ครับ
ว่าผมไม่ได้เกิดว่าเครื่องนี้เครื่องนั้นมันจะดีไม่ดี
อ่า
ผมรู้ล่วงหน้าแล้วว่าวันหนึ่งจะต้องมีเครื่องตรวจ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นพระที่อ่าเราได้เปิดตัวไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแท้ตาเปล่าก่อน
ครับ ครับ
แล้วเป็นที่ประจักษ์ที่ว่าหนึ่งเราเดินในงานประกวดเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ติดชาร์จได้ถ้วยควาดมาจนแบบว่า
เต็มห้องนี้
โอ้ถ้าเอาจริงนะ สี่พัน ใบไม่อยู่
ครับ
นะครับด้วยว่าเราเดินมาสุดทางไงและปัจจุบันเราก็เลยกลายเป็นผู้จัดอย่างเต็มตัว
ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่จัดมาครั้งแรกประสบความสำเร็จนะครับก็
ครั้งที่สองก็จะจัดวันที่
ครั้งที่สองก็จัดวันที่ยี่สิบเก้าธันวา
ครับ
นะครับเหตุผลที่จัดเพราะว่าหนึ่งเราหาทุนร่วมที่จะมาสร้างพระใหญ่ไง
ครับ
ใครที่จะไปร่วมกับเรานะครับเราก็ยินดีนะครับค่าส่งของเราเนี่ยเจ็ดร้อยบาท
ครับ
ไม่แพงนะครับเจ็ดร้อยบาทเนี่ยนะครับหลายคนก็คิดเยอะแต่บางคนเนี่ยเขายอมเพราะว่าคุณเพียงแค่ส่งพระหนึ่งองค์คุณได้สิบองค์เลยรอบนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับ ครับ พี่พี่บอยส่งกี่องค์วันนี้
ก็ร้อยองค์
ส่งหนึ่งร้อยองค์เจ็ดหมื่นบาท
ได้พระพันองค์ เจ็ดหมื่นได้พระพันองค์
ครับ
ได้พระไปพันองค์
อ่า
ถ้าติดรางวัลอีก
ก็ได้อีกตามจำนวน
ต่างหาก
จำจำนวนอีก
ครับ
พี่พี่บอยมากำพระพี่ใหญ่ไปกี่เที่ยว
ก็หลายเที่ยวอยู่
หลายเที่ยวเที่ยวที่ได้เยอะสุดกี่องค์
หลายเที่ยวอยู่หลายเที่ยวอยู่ หนึ่งกำเนาะ
อ่า
สี่สิบห้าองค์
สี่สิบห้าองค์
หลายๆกำ
หลายหลายกำ
<laughs> กำละสี่ห้าองค์
แต่เที่ยวแต่หลายหลายครั้ง
แต่แต่ละ
พี่ก็พี่ก็พี่รอเทศกาลนี้เลย
ได้เยอะ
อ่าใช่
เทศกาลกำพระ
ใช่
ใช่
อ่า
ก็คือ พระเราอะราคาจับต้องได้แล้วเรามีโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ครอบครองพระโดยที่ไม่ต้องไปใช้เงินเยอะ
อ่า ครับ ครับ
บางคนไปตั้งองค์เป็นล้านๆเป็นแสนๆเป็นหมื่นแต่ของเราบอกว่าเราตั้งสตาร์ทที่ สามพันแต่ถ้าใครร่วมบุญเนี่ยมันอาจจะถูกกว่า
เฮ้ยพี่ พี่บอย พระถูกไม่แท้พระจากฟรีไม่แท้อันนี้ก็ล้างล้างคำเนี่ย
<laughs> ใช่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 
เออ
เพราะมันสามารถตรวจสอบได้อะว่าสิ่งที่ที่อย่างอย่าง เอ่อคุณใหญ่เนี่ยเขาพูดมาเนี่ยคือเมื่อรับไปแล้วเนี่ย เราสามารถมีการตรวจสอบได้ว่าเอ้ยมันใช่นะก็เลยกลายว่าติดตามตลอด
อ่า อ่า
อะไรฮะ
ได้รับฟรีพระพระฟรีก็ผ่านไหม
ผ่านครับ
เอ้ย
ผ่านผ่านผ่าน
ในในเจ็ดองค์นี้มีพระฟรีเดียว
มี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 องค์หนึ่ง
เอ้ย
มีองค์หนึ่งเป็นอ่าน่าเป็น
นี่
องค์นี้องค์นี้
อ่า
อ่ะ นี่ครับ
อันอันนี้เป็นพระแจกฟรี
ใช่ครับใช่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 
พี่พี่ใหญ่นี่พิมพ์อะไรนะ
อ่าขอดูหน้าพระนิดนึง
อันนี้อ่า
อันนี้จะเป็นขอบล่างฟันหนูหลวงวิจิตร
อ่า
นะหลวงวิจิตรพิมพ์ใหญ่
นี่แจกฟรีไป
ใช่ครับใช่ใช่
นี่นะครับใบนี้นะครับผ่านการตรวจสอบของสถาบัน
ก็คือ
I I S B A นี่มีใบรับรองมีอะไร
มีมีทุกอย่างอยู่ในนี้
อ่า
อยู่ในนี้หมดอยู่ในนี้หมด
พระฟรีนะครับรับมาแจกฟรีไปหมดค่าตรวจสอบ สามพันห้าร้อย
ใช่ครับ
แต่ถ้าตรวจสอบทุกองค์พี่พี่คิดว่าพี่จะตรวจสอบทุกองค์ไหม
ก็ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาส
อ่า อ่า
ได้สบายใจขึ้นไง
ครับ
แต่เบื้องต้นนะเราได้มีการไปตรวจสอบแบบว่าไปอ่าเข้าชั่วโมง
ครับ
ชั่วโมงในการตรวจสอบก่อน
ครับ
ซึ่งถามว่ามันผ่านไหมมันใช่ใช่
เบื้องต้น ถูกหน่อย
ก็ผ่านแล้วรอที่ว่าเราจะไปทำการออกใบเซอร์เดียว
อ่า เอ้ยถ้าเขามีเขามีการตรวจสอบสองราคา
อ่าเช่าชั่วโมง
อ่า
เช่าชั่วโมง
ชั่วโมงนึงตรวจสอบได้กี่องค์
ก็แล้วแต่เรา
อ่า
อยู่ที่เวลาของของที่เขากำหนดคือหนึ่งชั่วโมง
ครับ
นะฮะ
พี่พี่ไปตรวจกี่องค์ชั่วโมงนึง
ก็เยอะบางทีเยอะ
ได้เยอะเลย
เยอะ
ถ้าใครได้รับมอบพระจากพี่พี่บอยนะครับ
เยอะเยอะเยอะครับ
พี่บอยไก่ชนพม่านะครับ เฮ้ยผมตั้งฉายานี่พี่พอใจไหม
<laughs> แล้วแต่
นะ
แล้วแต่แล้วแต่
มันมีชื่อไก่ชนพม่า
ว่าทำอยู่แล้ว
มันนี่เนี่ยนะครับ ไปตรวจสอบให้ทุกองค์
ครับใช่ใช่
เพื่อถ้าจะให้ให้พระพวกก็สบายใจได้
โอ้สบายใจดี
เฮ้ย ใครที่รับจากเพื่อนเพื่อนเพื่อนไก่ชนนะครับ ถ้าเจอหน้าแบบนี้นะครับ
อืม
คุณขอพระ เฮ้ยไม่ได้ดิ
<laughs>
พระแลกไก่เขามีไก่อยู่แล้ว
อืม
เออ นี่นะครับ มาได้เลยครับ นี่ ตรวจสอบไว้ให้ทั้งกลุ่ม
ประมาณนั้น
พี่พี่แยกกี่เป็นกี่กลุ่มของของของที่ได้ไปกี่พิมพ์
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากครับ ซึ่งใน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 โทรศัพท์มือถือก็เยอะมากเลย
ครับ
ของผู้ใหญ่เนี่ย
อ่า
คือหลายๆคือผมว่าดูแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบพิมพ์อะ
สามสิบพิมพ์ในในมือของพี่อะนะ
ครับ ครับ
นี่ พี่พี่ใหญ่รู้สึกไงกับไอ เอฟ ซี ไปตรวจให้เรียบร้อยแล้ว
ก็ผมไม่ต้องฟักเป่าไง ดีไหม
อ่า อ่า
คือบางทีเราพูดให้ตายห่าเขาก็ไม่เชื่อแต่ทีเนี้ยเราได้อ่าต้นตอที่บอกว่าเป็นตัวแทนเราไป
อ่า
ทำงานแทนเราโดยที่ว่ารอให้เขารอให้เขามาโปรโมทว่าได้จากของเราจริง
อ่า ฟังตังเขา อ่า
ไม่ใช่เอาจากที่คือที่คนอื่นมา
ครับ
อันนี้แหละไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แล้วก็เขาก็จะไม่กล้าพูดแล้วว่า เขารับรองเฉพาะองค์เดียวเอ้าก็มันมาจากกลุ่มเดียวกันน่ะนะ
เขารับรององค์เดียว ใช่ครับ
ถ้ามันแท้มันต้องแท้หมดแต่ถ้ามันเก๊มันต้องยกตะกร้าเก๊
อ่า มันต้องเอ่อ เก๊ทั้งกลุ่ม
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาจะตัดสินคนน่ะอย่าตัดสินที่บุคคล
อ่า
จงตัดสินที่พระ
อ่า
เหมือนคุณน่ะตรวจเช็คผ่านคุณต้องยอมรับในสปิริตและใบรับรองของคุณ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นใบรับรองที่มันออกมามีผลกับตัวคุณ นะครับ
เฮ้ย เรา คือคนที่นำพระไปตรวจพระจากสถาบันหรือศูนย์แห่งนะครับ เขาก็อยากโชว์ เขาอยากบอกว่าไปตรวจที่เฮียกุยผ่านไปตรวจที่ตีแลบผ่าน
อ่า
ไปตรวจที่อาจารย์บอยผ่าน
เขาก็ต้องกล้าการันตีไง
เขาไปตรวจที่อาจารย์โจ๊กผ่าน เขา เขาก็ต้องกล้าพูดเลยว่าเฮ้ย
ใช่ ใช่
พระครูผ่านที่นู่นมาแล้ว พระผมผ่านที่นี่มาแล้วต้องพูด
เขากล้าพูดไง
ต้องบอก
แต่ถ้าไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยมันมีผลต่อผมไงเฮ้ยพระคุณไม่ผ่านนี่อ่าเขาก็จะบอกเฮ้ยอย่าไปนะคนเนี้ยอย่าไปเลยยายชิมชอนเนี่ยมันไปดูแล้วไม่ผ่าน
อ่า อย่าไปเล่นเลย อย่าไปเล่น เฮ้ย
แต่ทีเนี้ยคำพูดนั้นมันหายไปไงนี่ไงชัดเลยเพียบเลย
พี่ใหญ่
อันนี้แค่เบื้องต้น
อาจจะอัพราคาพระไหมถามจริงๆ
ไม่อัพไม่อัพเพราะว่าผมต้องการให้ทุกคนเข้าถึงพระและตั้งการว่า ผมจะสร้างพระใหญ่ผมจะใช้พระที่ผ่านการพิสูจน์เหล่านี้นะครับให้ทุกคนได้ครอบครองหรือจับต้องได้ราคาจับต้องได้จริงไม่ใช่ว่าโอ้เป็นแสนเป็นล้านใครไปซื้อ
ครับ ครับ
เจตนาผมผมตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับสี่ปีมาเนี่ยผมแจกพระฟรีเยอะมากแล้วก็ออกแบ่งให้กับ เอฟ ซี เนี่ยราคาถูกมากแตกต่างจากที่อื่นเลย
F เอฟ ซี ไปต่อยต่อหลักแสนได้ยินมากับหูนะครับ
อ่าเรื่องนี้จริงเพราะว่าเขาคือใครทำใครได้ไงอ่ะอยู่ที่ว่าเขาพอใจกันหรือไม่
อ่า เฮ้ยพี่พี่พี่บอยอย่างนี้พี่พี่เปิดตั้งใจเปิดองค์แล้วไง
อันไหนพระพระ
อ่าสมมุติว่าถ้ามีแชมป์อ่ะ
อ่ะ
มีแชมป์มีใบ
อ่ะอ่ะ
อันนี้
อ่า
อย่างที่ผมตั้งราคาไว้นะฮะ
อ่ะ
สามล้าน
สามล้าน
เฮ้ย
แต่ถ้าไม่มีใบ
พี่พี่ไม่โหดเหรอ
ไม่มีใบเท่าไหร่
ไม่ใช่
เออการเช่าซื้อพระก็อยู่ที่ความพอใจ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าใครไม่อยากเช่าก็มากำเอา
ครับ
ใช่
ก็คือวันที่แปดคุณมากำได้เลยแล้วก็คุณจะได้สิทธิ์อีกก็คือนู่นเลยส่งหนึ่งได้สิบก็คือยี่สิบเก้าธันวา
เฮ้ยพี่มาใช้สิทธิ์กำพระหลายครั้งไหม
เยอะครับหลายครั้งด้วย
คือใครพลาดกำพระที่ผ่านมานะครับอันนี้หัวเราะเยาะได้เลยมึงไม่เชื่อเอง
อ่าสุดท้ายเป็นไงครับก็เหลือแค่สองงาน
เออ เออ
แปดกับยี่สิบเก้าไม่มีพระแจกแล้วนะ
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์กำได้อีกสองงาน
อ่าก็คือวันที่แปดใครมาได้ก็ได้ได้ลุยเลยเพราะว่างานนี้เราให้ใช้สองมือกำเลย
นะครับ ครับสองมือกำ
อ่า อ่าวันเฉพาะวันที่แปดเพราะว่าเรามีพิธี
กำหนึ่งกำหนึ่งต้องห้าสิบพระองค์แน่นอน
อ่าเบิกเนตรไง
ได้ได้ได้ลองลองกำแล้วได้ครับห้าสิบ
ห้าสิบพระองค์ ห้าสิบพระองค์แน่นอน
อืม
ใช่ใช่
กำละพัน
ก็กำละพันแต่เราจะให้บังคับให้กำละสองพันเลย
เออ
คือกำพร้อมกันเลย
กำซ้อมกันเลย
สองมือเลยปึ๊บไม่ใช่ช้อนนะกำ
กำ
นะเจตนาคือใครที่จะมาร่วมวันที่แปดเนี่ยนะครับเรามีพิธีนะครับที่ศูนย์สาขาเราก็คืออ่าได้กำพระกันเลยนะครับก็คือใครอยากจะมากำเนี่ยนะครับคุณมีโอกาสแค่สองครั้งวันที่แปดได้กำวันที่ยี่สิบเก้าคุณส่งคุณได้นั่นคือสิทธิ์ที่คุณจะได้หลังจากนั้นเราจะไม่มีการแจกเกิดขึ้นแล้วเพราะนั้นอ่าสองงานนี้ต้องวอร์มเลยอ่าตังหยอดปุกไว้เลยอ่าตังหยอดปุกเลย
ครับ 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 เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องพระอะไรกันพี่ใหญ่
อ่าของผมอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นอ่าบ้านกลางนะครับพระบ้านกลางเนี่ยนะครับอ่าประวัติเนี่ยนะครับก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าอ่าต้องยอมรับเลยว่าพระเนื้อดินเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเนื้อดินแพงที่สุด
ครับ ครับ
ดินนี่แพงที่สุดขายดินรวยอ่ะเอางี้ดีกว่าแต่ดินนั้นต้องเป็นดินที่เฉพาะอ่าต้องใช้คำว่าเฉพาะเลยนะเพราะว่าอยู่ๆจะไปเอาดินพิษโลกมาก็ไม่ได้สุโขทัยก็ไม่ได้มันต้องเป็นดินของสุพรรณหรือกำแพงเพชร
ครับ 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 ครับ
เพราะดินแต่ละจังหวัดนี่แพงจริงๆ
ครับ
นะกว่าจะมาเป็นพระกดให้เราได้เห็นเนี่ยนะครับบางองค์ก็สวยอย่างที่ผมซีนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพระที่ผมได้ไปล่าโลกนะครับอ่าพูดง่ายกวาดมานะครับทุกรายการแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็แบ่งให้กับ เอฟ ซี คุณใจไปล่าโลกกันเอง
ครับ
นะครับเพราะว่าหลายคนก็ประสบความสำเร็จนะครับติดหนึ่ง สอง สามเรียงกันไปเลยนะครับมีมีทั้งที่ห้าแล้วก็คือรางวัลชมเชยนะครับมีหมดนะครับพระเราเนี่ยเรากล้าการันตีนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอ่าเราจะเน้นเป็นพระสวยส่วนพระไม่สวยเนี่ยเราก็จะแยกอีกกลุ่มหนึ่งว่าอันนี้ไม่สวยนะราคาเท่านี้นะเอาไหมสมมติว่าถ้าสวยผมก็บอกว่าเอางี้ผมสตาร์ท
ครับ
สามพัน
ครับ
แต่ถ้าไม่สวยอ่ะ สองพัน ได้ไหมอ่าก็เราวางเป็นระดับไง ว่าความสวยงามถ้าแบบพระมีแชมป์อ่าอย่างพระมีแชมป์เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเฮ้ยอ่าที่หนึ่งเนี่ยขอสักหมื่นแล้วกัน
อืม
นะแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนใบเซอร์ให้ด้วยนะครับเราก็ติดต่อคนทำใบนะครับเปลี่ยนแปลงเหมือนของพี่บอยติดที่หนึ่งเพียบเลยนะครับใครจะเช่าของพี่บอยเนี่ยจะพระที่มีแชมป์นะพี่บอยจะอาจจะหลักหมื่นเอาหมื่นเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้ด้วยนะเพราะเปลี่ยนชื่อไม่ไม่กี่ตังค์หรอกนะคือพี่บอยก็ยอมให้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์หลายๆคนก็พี่บอยก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาช่วยผม
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ
ร่วมกันสร้างพระใหญ่นี่ต้องต้องต้องถือน้ำใจพี่บอยจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
เพราะบอกเลยว่าบุญเท่านั้นนะที่จะติดตัวตามเราไปนะครับ
ครับ
จะคำพูดอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องการกระทำด้วย
ครับ
นะครับอย่างยกตัวอย่างก็ของอาจารย์เวทใช่ไหมตอนนี้ทำพระป่านะครับใครที่จะไปร่วมพระป่าสร้างวัดใหม่เนี่ยนะครับก็ติดต่ออาจารย์เวทนะครับวัดทุ่งทองได้เลยนะครับผมก็โปรโมทไปนะครับในคลิปแล้วก็ลองไปดูกันว่าใครจะไปร่วมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นกองละ
ครับ
สองพัน มีพระให้หนึ่งองค์นะครับลองไปดูกันนะครับก็ฝากด้วย
ครับ อ่าพี่ใหญ่พระขุนแผนวัดบ้านกลางพี่ได้มาจากไหน
อ่าของผมเนี่ยจริงแล้วเป็นกระสอบนะ
มีเป็นกระสอบ
ผมเยอะจริง
เฮ้ยเขาบอกว่ามีน้อยมีน้อยมีน้อยทำไมนี่มาคุย
ไม่จริงอ่ะ คือพระเนื้อดินเนี่ยกดได้ทุกวันมันไม่เหมือนพระเนื้อผงสมเด็จนะต้องต้องไปรวมมวลสารตรงนั้นตรงนี้มารวมนะแต่พระเนื้อดินเนี่ยถ้าเหมือนเหมือนไหมไอ้ที่ลงอิฐใช่ไหมอย่างพี่บอยอยู่ชัยยาใช่ไหมเขาจะมีเผาอิฐ
ครับ ครับ อืม
อ่าใช่
เขาจะต้องเอาดินเฉพาะมาทำมาเผานะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ไปเอาดินอะไรมาเผามันไม่ได้นะมันไม่เหมือนกันเพราะดินพวกนี้เป็นดินคล้ายๆอ่าดินคล้ายๆเนื้อเนื้อผงมันปู
ครับ ครับ
มันจะมันๆแต่ถ้าพระไม่ผ่านการใช้เนี่ยมันจะแห้งแต่แห้งเขาจะไม่ลั่นนะนี่คือเอกลักษณ์ของพระตระกูลนี้เลยนะเพราะฉะนั้นพระตระกูลนี้มีมากกว่าสามสิบหกพิมพ์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสามสิบหกพิมพ์เนี่ยมีพระอะไรบ้างก็คือตั้งแต่พิมพ์ใหญ่ลงมาพิมพ์ภายเล็กนิดเดียวเลยอะพูดง่ายคือจะให้ผมบรรยายเนี่ยบรรยายให้หมดหรอกบอกเลยว่าสามสิบหกพิมพ์นะ
ครับ
โอ้เยอะนะคือบางคนไม่รู้ไงโอ้ไม่ว่าจะเป็นบ้านกลางไคปาซิกหลวงพ่อนงแล้วก็พวกใบพุทรามีทั้งนั้นเลยนะครับส่วนใหญ่เป็นพระตระกูลเดียวกันหมดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เวลาเราดูพระเนี่ยอย่าไปเหมารวมว่าเฮ้ยมันเป็นพระเก๊พระสนามพระที่นั่นพระที่นี่ก็คุณตัดสินที่หน้าจอคุณไม่ได้ตัดสินที่หน้าพระ
ครับ
นะคุณดูจอแล้วคุณบอกเก๊แท้นะครับไอ้คนแอนตี้ก็แอนตี้จังเลยนะเพราะฉะนั้นอ่าเปลี่ยนอารมณ์คติของคุณเนี่ยนะครับคือถ้าไม่ใช่เนี่ยคุณก็แชร์บอกเขาเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เนี่ยอย่าไปเล่นเลยพระอย่าที่มาช้อนมันเก๊แชร์เข้าไปแล้วบอกพี่บอกน้องให้ครบเลยว่าห้ามเล่น
เฮ้ย
เขาจะได้รู้ป้องกันภูมิแต่ถ้ามันแท้เขาได้ประโยชน์ปะล่ะเฮ้ยมันแท้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยซื้อขายได้จริง
เฮ้ยพี่ใหญ่อ่าพี่พี่บอยหลังจากหลังจากไปตรวจมาพี่กล้าเล่นเล่นอย่างสบายใจเลย
ก็ สบาย
คือใครวันก่อนนี้ผมเจอพี่บอยไปกำพระในงานพี่ใหญ่ ผมตกใจว่าทำไมกล้า เพราะเขารู้นี่เอง
อ่ะเพราะว่าเขาเขารู้เลยไงทุกคนรู้แล้วว่าเฮ้ย
ครับ
ได้ไปแล้วมันดีเขาก็เลยมาซ้ำไม่ใช่พี่บอยคนเดียวนะอีกหลายคนนะส่วนใหญ่ก็คือหน้าประจำเลยนะ
ครับ อ่า อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าม้านะหน้าประจำ
ผม เฮ้ยแสดงว่าพวกนี้เขามีข้อมูลแต่เขาไม่บอกครับ
เขามาบ่อย
ไม่บอกเขา
อ่ะ
ไม่บอกเขา
เฮ้ย
อ่า
อันนี้นะครับพี่พี่บอยเพิ่งมามามาเปิดกลัวกลัวคนไปแล้วได้น้อย
ไม่บอก
อ่าแล้วก็บอกแล้วเตรียมตัวเลยกรรมงานนี้มีกรรมสองงาน
อ่าคือถ้าบอกเขาคนไปเอ้ยไอ้พวกที่ปามาสว่าเก๊ก็ดีเหมือนกัน
นะ
ไม่ไม่มันได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ต้องมาแย่ง
ใช่ใช่
อ่าสุดท้ายเป็นไงตอนนี้ความจริงเริ่มกระจ่างแล้วทีนี้แหละ
ไม่ได้มาแย่งเราครับครับครับ
อ่า
ทีนี้ไม่ไม่ไม่เสียดายตังค์กันแล้ว
อ่า
นะก็เตรียมตังค์หยอดตุกไว้นะครับคนละพันสองพันเตรียมไว้นะครับเพราะว่างานนี้สนุกแน่นอนครับ
ครับ ครับ
อืม
อ่าพี่ใหญ่พระอ่ะเดี๋ยวเราจะส่องเนื้อให้ดูไหมพระวัดบ้านกลาง
อ๋อดูได้ดูได้ดูได้
ครับผม
คือเดี๋ยวผมจะสมมุติให้ฟังนะว่าเออเราพอเราส่งไปแล้วเราเห็นว่าอะไร
อ่า ครับ
คือพระเนี่ยที่อยู่ในซองเนี่ยเราเจตนาของเราคือเอาไปประกวดนะครับแต่ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเป็นพระเดิมๆที่อ่าไม่เคยทำความสะอาดนะครับก็เราก็จะเห็นเนื้อเนื้อจริงนะครับอ่าน่าจะมีปัญหาด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมอ่าซูมให้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่านะเดี๋ยวปุ๊บเลยนะ อันนี้จะจะชัดขึ้น
ครับ
เนื้อดินเขาเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะแล้วเป็นคล้ายๆมันปูนะครับ
คือ
ปึ๊บ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมจะซูมเนื้อเนื้อในนะครับให้ดู
ครับ ครับ
นี่ครับนี่มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์เลยนะของอ่าบ้านกลางเลยนะครับจะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่สังเกตเนื้อนะครับต้องเป็นมันปูแบบนี้เลยถ้าผิวเปิดนะครับอันนี้คือ
ครับ
อ่าที่เราคัดเอาไว้ล่าโล่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ล่าแล้วเรากลายเป็นผู้จัดประกวดนะครับในสายวิทยาศาสตร์แล้วนะครับทุกคนจะได้เห็นเนื้อในจริงๆแบบนี้เลย
ครับ ครับ
นะครับเนื้อในอย่างนี้จะจะดูได้ไงดูได้ยังคือนางพญากับซุ้มกอจะต้องเป็นลักษณะนี้หมดเลยเพราะเป็นดินเฉพาะนะครับอ่าเพราะว่าเป็นดินหยาบนะครับไม่ใช่ละเอียดนะครับบางคนบอกว่าดินละเอียดไม่ใช่ครับไม่เหมือนพ่อปานนะแตกต่างกันนะครับ
ครับ
หลวงพ่อปานก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนี่ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะดูไอ้แบบที่แบบ อ่าเดิมๆอันนี้คือพระที่ผ่านการทำความสะอาดนะครับเพื่อที่จะเวลาเข้าไปส่องกล้องหรือถ่ายรูปเนี่ยมันจะสวยนะครับอันนี้คือความสวยเราจะเห็นว่าเป็นก้อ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 นเป็นกรวดเลย
ครับ
นะครับนี่เอกลักษณ์เลยเดี๋ยวจะให้ดู ไอ้ประเภทที่แบบว่า เดิมๆนะครับว่าไอ้เดิมๆหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมซูมให้นะครับเอาคร่าวๆเลยนะอันนี้คือเป็นผิวเดิมๆนะครับไม่ผ่านการทำความสะอาดหรือปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับ แต่ว่าผิวอ่ะมันอยู่ข้างในนะครับก็คือเจาะเข้าไปปุ๊บมันอยู่ข้างในใช่ไหมมันหลบ เพราะว่าพระไม่ได้เช็ดไม่ได้ถูไม่ได้ขัดนะครับเนื้อมันจะอยู่ข้างในแต่ถ้าเรามองตาเปล่าเอ๊ะมันมองเหมือนกระด้างกระด้างนะอย่างที่บอยจับแล้วมันเอ๊ะมันแปลกๆแต่เวลาเราเจาะด้วยกล้องละเอียดขนาดนี้ทะลุเลยนะครับแล้วเราจะกระจ่าง
ใช่ใช่ใช่
นะนี่นะ นี่ถ้าถ้าเช็ดนะมันจะมันแผลบเลยเหมือนเอ่อมันปูเลย
เฮ้ย
นี่
พี่พี่ใหญ่ลองใช้เทคนิคของพี่ใหญ่จูนนิ่งหน่อยดิเขาบอกว่าเวลาสั่นนิดนึงนะพระเนื้อพระมันจะโยกมันจะไหวเหมือนยอดไผ่
อ่าจริงๆแล้วพระเนี่ยไม่เล็กโยกเลยนะ
อ่า
มีดินมันมีแร่ในตัว
ครับ
นะครับต้องบอกนี่ว่ามันมีแร่ในตัว นะ ไอ้พวกเนี้ยก็จะผนึกพวกแคลไซต์พวกเนี้ยมันจะเกาะเพราะไอ้พวกนี้คือเป็นพระที่อยู่ในกรุนะครับเพราะฉะนั้น อ่าส่วนใหญ่ตระกูลนี้จะอยู่ในกรุนะครับอยู่ในโถนะครับก็เราก็จะเห็นพวกไอ้คราบพวกเนี้ยเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำความสะอาดแล้วปุ๊บมันจะไปโชว์เนื้อในก็คือเราไปปัดเขาออกนะครับด้านในก็จะกลายเป็นมันปูแบบเมื่อองค์สักครู่นะครับนี่คือหลักการเลยถ้าถ้าเราแบบเดิมๆเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาดูให้ดูหลายๆองค์นะครับจะได้เห็นด้วย
ครับ
นะครับนี่ก็คืออ่าพระที่ไม่ผ่านการล้างเลยนะเนี่ยคือเดิมๆเลยนะ
ครับ
คือพระชุดนี้นะครับมีแต่กุที่วัดอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมว่ายัดไม่เอ่ยแล้วกัน เยอะมากเลยก็คือแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนะ
พี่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 ใหญ่ปรับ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 อีกหน่อยนะ
ถ้าเราเอาผ้าเช็ดมันจะสวย ได้ครับอันนี้ก็คือมันจะอ่าได้ได้แค่นี้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะ อ่าดึงให้นะเดี๋ยวผมจะดึงให้
นี่นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อพระที่ไหนนะครับ
เนี่ยเราจะดึงปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้เนื้อ
ครับ
แต่ถ้าเราไปโดนนะครับถ้าไปโดนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผิวมันจะเปลี่ยนถ้าสมมติว่าเราไปโดนสัมผัสนะเดี๋ยวผมจะเอาองค์ที่โดนโดนสัมผัสนะ
ครับ
อ่า ถ้าโดนสัมผัสจะเป็นอย่างนี้นี่ สีเขาจะเข้มขึ้นมาเห็นไหม นี่ถ้าโดนสัมผัสแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยนี่คือหน้าตาที่โดนสัมผัสแต่ถ้าไม่สัมผัสผิวมันจะอีกแบบหนึ่งนั่นแสดงว่ามองข้ามไม่ได้ว่าเอ๊ะมันมองแห้งๆที่จริงพระที่เนี่ยมันแห้งแบบเดิมๆมันแห้งในกรุนะครับเวลาเราเอาผ้าอ่านิ่มๆอ่อนๆหรือพู่กันเนี่ยไปเช็ด ผิวมันจะเปิดเลยนะครับแล้วอย่าลืมว่าพระชุดนี้มีสามสิบหกพิมพ์นะครับอาจจะมีมากกว่า แต่วันนี้เราเอาคร่าวๆนะครับก็ไม่ได้ออกเยอะแล้วก็เท่าง่ายดูแต่เป็นตะกร้าเนี่ยคือวันนี้เลี้ยงไม่เสร็จหรอกครับนะแค่สองตะกร้านี่ตายเลยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเห็นไหมและเราก็จะได้เห็นเนื้อเราก็จะเห็นพวกกรวดพวกเนี้ยเนี่ยมันจะอยู่แบบเนี้ย
ครับ ครับ
นางพญาก็ดูแบบเดียวกันนะนางพญาดูแบบกันเลยเหมือนกันเด๊ะเลยไม่มีอะไรแตกต่างเลย
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะเอาผ้าไปถูเขาหรือเช็ดเขาที่เช็ดเนี่ยคือเราอยากจะเห็นผิวในนะครับเขาเรียกว่าผ้าใช้นั่นแหละแต่ถ้าไปแฝนมันก็จะเปิดแบบนี้มันโดนเหงื่อไงมันก็จะโดนสัมผัสนะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องไปโดนเหงื่อแฝนแล้วคือเอาผ้าเช็ดเบาๆมันก็ออกแล้วอ่ามันจะเป็นพระเป็นพวกคราบแห้งๆเฉยๆนะเพราะว่าพระมันอยู่ในกรุเมื่อมันออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสภาพของตัวเขาเองนะครับนี่คือหลักการอัตโนมัติเลยนะ
ครับ ครับ
หลายคนก็บอกเอ๊ะมันจะมีจริงหรือเปล่ามีจริงครับแต่ว่าบางคนไม่เคยเห็นไง
ครับ
คือบางคนก็ตีเหมารวมเอ๊ะมันเก๊หรือเปล่าเป็นเป็นพระที่นั่นที่นี่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
คนคนจะคนจะพูดไว้ตีตีต้นไว้ก่อนไข้
อ่าเนี่ยอย่างเนี้ยสมมติเนี่ยผมจะเอาขึ้นให้อีกดูอีกพิมพ์หนึ่งนะคือถ้าพระมันไม่โดนอะไรเลยเนี่ยมันจะเป็นผิวอย่างนี้เลยเนี่ยมันจะแห้งๆอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรามองเจาะลงผิวด้วยตาเปล่าเนี่ยเรารู้เลยว่าข้างในสีอะไร
ครับ
อ่านี่คือหลักการเลยแต่คนน่ะไปมองข้ามว่าเฮ้ยพระแห้งไปเปล่ามันรู้สึกเหมือนปลาตากแดดอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ถ้าเอาผ้าไปโดนหรือเอาไปแฝนสมัยก่อนพระใหญ่ๆเงี้ยเขาจะถักลวด
ครับ
แล้วก็แฝนสมัยก่อนนะปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วไอ้ถักลวดอะนะขนาดสมเด็จถักลวดผมมีเป็นตะกร้าเลย
ครับ
โอ้โห
มีนะเทียบเลยแต่สมัยนี้ใครจะไปถักลวดบาดทะยักกินตายเลยนะเนี่ยหน้าตา
ครับ
ก็คือเราจะเห็นพวกคราบ อ่าพูดง่ายเป็นคราบพวกไอหินปูนนะครับที่มันอยู่ในกลุ่มนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเกิดจากการทับถม แล้วก็เป็นพวกอ่าเขาเรียกขี้กานะครับ แล้วก็พวกขี้อะไรขี้ปูนขี้ทรายขี้ดินคือน้ำขึ้นน้ำลงพวกนี้มันอยู่ในเจดีย์หมด
ครับ
แล้วมันแตกกุมาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเจดีย์เนี่ยวัดอะไรผมจำไม่ได้
ครับ
แตกมาชุดเดียวกันเลย แตกมาเยอะมากเลย คนแห่ไปเช่ากันองค์หนึ่งเป็นหมื่น
อืม
นะ ก็เหมือนไอ้หลวงพ่อเดิมอะแตกกุออกมา
ครับ
อ่า วัดอ่าอ่าไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ อยู่นครสวรรค์นะเห็นไหมก็ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นพระแท้พระถึงยุคพ่อโลหะมันได้
อืม
เนื้อดินพวกนี้คือถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยมันไม่มีอะไร แต่ถ้าเราเอาไปทำความสะอาดเช็ดปัดถูเขาสักนิดหนึ่งเราจะเห็นเนื้อจริงของเขา เพราะว่าพระมันถูกเก็บไว้ในกรุ เวลามันอยู่ในกรุเนี่ยมันก็จะอยู่อบอบอยู่อย่างนั้นอบความร้อนความเย็นของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะบางคนก็ลั่นระเบิดก็มีนะ แต่หลักการก็คือผมบอกว่าอย่าไปมองข้ามว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า สงสัยไม่ผิด แต่ต้องตรวจครับ เดี๋ยวนี้เขาตรวจง่าย แล้วพระเนี่ยผมเนี่ยล่าโลกกับพระเนื้อบ้านกลางเนี่ยมาเยอะมาก
ครับ
ต้องบอกว่า ผมเป็นแชมป์อ่ะจนแบบว่าไม่อยากจะส่งแล้วอ่ะ
ครับ
ส่งยังไงมันก็ที่หนึ่งนะจนบอกว่าไม่เอาละเลยเป็นผู้จัดซะเลยหมดเรื่องไปนะสบายใจอยากเห็นคนรุ่นใหม่ เดินเข้างานประกวด แล้วผมบอกเลยว่า วันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า ธันวาเนี่ยเราก็เชิญงานว่างานประกวดเราเกิดขึ้นนะครับส่งหนึ่งองค์ได้สิบองค์งานนี้เราจับแจกจริงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับงานนี้นะครับไม่ไปไม่ได้นะครับเพราะงานนี้งานใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แจกพระลักษณะแบบว่าส่งหนึ่งได้สิบคุณส่งหนึ่งร้อยองค์นี่คุณแจกพระทั้งหมู่บ้านเลยนะ อย่างพี่บอยส่งร้อยองค์ได้พันองค์ช่วยงานกฐินพระยังเหลืออยู่เลยอ่าแล้วคุณคิดเอาถ้าคุณส่งร้อยองค์แล้วแล้วคุณได้พันพันองค์เอาไหมล่ะ
อืม
โอ้แจกทั้งหมู่บ้านนะหมู่บ้านหนึ่งสามร้อยหลังคาเรือนสามร้อยหลังคาเรือนนี่ อ่าถ้าเอาสามร้อยหลังคาเรือนมาคูณกันเป็นตัวเลขจำนวนคนเนี่ยประมาณพันกว่าเลยนะ
อืม
พันกว่าคนน่ะเพราะฉะนั้นคุณส่งร้อยองค์คุณแจกได้ทุกคนยกเว้นเด็กก็คุณก็บอกเออเด็กอย่าเพิ่งไปแฝงเลยแต่ยืนยันว่าพระชุดนี้ผ่านการพิสูจน์จากอ่าเครื่องแล้วก็ของพี่บอยเป็นเครื่องการันตีว่าพระชุดนี้เป็นพระชุดเดียวกันนี่อันนี้คือหลักการเลยนะอย่างน้อยเนี่ยใครไปงานผมเนี่ยคุณได้พระเยอะไม่มีเงื่อนไขครับส่งหนึ่งได้สิบส่งสิบได้ร้อยส่งร้อยได้พันมีที่
ใช่
อ่า
เดียวครับ
นี่นะครับ อ่าพี่บอยพี่บอยส่งพระมาหลายที่ไหม
สี่ที่ครับ
สี่ที่แต่ละที่นี่เขามีมาตรฐานใกล้เคียงกันไหม
ก็ใช่ครับใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ใหญ่ในงานประกวดพระของพี่เนี่ยมีสมเด็จอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นให้
ทุกรายการนะครับล่าสุดนะครับ ไม่ได้เอาเอกสารมาอยู่ด้านนอก
ครับ
คือตอนนี้นะครับพี่บอยนะครับกับแฟนพี่บอยเนี่ยนะครับก็ได้สละเวลาอันมีค่าของพี่เขาเลยทั้งคู่เลยนะครับจัดรายการให้เราใหม่หมดเลย
อ่า อ่า
รู้สึกว่าจะ สองพัน กว่ารายการ
อ่า
สองพันห้าร้อยรายการ
อ่ะเกือบ สามพัน นะครับงานนี้นะครับพี่บอยทำใหม่หมดทั้งเล่มเปลี่ยนระบบใหม่หมดเลยแต่ก็ยังไม่
อ่า อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไงเดิมนะครับเราใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับครั้งที่สอง
ในกล่องครับ
ที่จะเกิดขึ้น
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพระแค่ไม่กี่พัน ขึ้นเป็น
อ่า
สองพันห้าร้อย เกือบ สามพัน สามพัน รายการ
อ่า
แล้วก็บอกเลยว่างานนี้พี่บอยเขาจัดดีมาก
จัดระเบียบ
จัดเป็นโต๊ะ
อ่า
อ่า จัดระเบียบเป็นโต๊ะ
อ่า
คือแยกเป็นโต๊ะก่อนนะครับ เป็นโต๊ะหมวดนี่คือ อันนี้คือต้นฉบับพี่บอยกับ อ่า ภรรยานะต้องบอกงี้
ครับ
ไม่ได้จ้างใครทำ แฟนพี่บอยทำให้หมด
ทำเอง
อ่า
แล้วก็ทำอันนี้เอาไว้ให้กับ เอฟ ซี ไปรับหน้างานนะครับ แล้วก็ไปรับอย่างนี้ แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงไหนไหม
อ่า
ทำไม่เหมือนใคร ปกติเนี่ยกรรมการเขาจะใช้เล่มเดียวกัน พี่บอยจัดใหม่ครับ
แยก
อ่า
โต๊ะหนึ่งรับไป
แยกโต๊ะ
จะได้ไม่ต้องไปเปิด หน้าไหนวะ หน้าไหนวะ ไม่ใช่นะ พี่บอยออกแบบให้เสร็จ สมมติหลวงปู่ทิม โต๊ะหนึ่งอ่ะ ปึกหนึ่งอ่ะ คุณรับผิดชอบ ปึกนี้ ถ้าปึกนี้มาแสดงว่าเป็นพระของคุณ
อืม
ไม่ต้องทะเลาะกันว่าไปโต๊ะนั้น ไปโต๊ะนี้ เขาจะมีชื่อพร้อมครับ จะมีประจำโต๊ะ นี่พี่บอยทำให้ห้าโต๊ะ
ใช่
ครับ
กรรมการจะได้รับ อ่า โต๊ะละสองเล่ม
อ่า
คือเฉพาะสมมติปูทิมจะมีสองเล่ม
อ่า
ก็คือปูทิมอย่างเดียว
อ่า อ่า
อ่า คนก็รับปูทิม คุณก็รับปูทิม คุณรับสมเด็จ คุณก็รับสมเด็จ โต๊ะละสองเล่ม พี่บอยทำให้หมด ลายน้ำทำใหม่หมดทั้งหมดนะครับไม่มีการก๊อปปี้
อ่า
เป็นการร่างขึ้นมาใหม่นะครับ จากประสบการณ์ครั้งที่แล้ว เอามารวบรวม อ่า สามสำนักมารวมกัน
ครับ
กลายเป็นเล่มนี้เกิดขึ้น พี่บอยครูทำให้
เอ้ยพี่ใหญ่ขุนแผนวัดบางกลางของพี่นี่องค์ละ
ของผมเนี่ยถ้าสวยนะครับ สามพัน คู่ห้าพัน
อ่า
ไม่สวย สองพัน ราคาเดียว
ครับ
อ่า คือไม่สวยต้องบอกว่าไม่สวยนะ แต่ว่าเป็นพระแท้นะ
ครับ
แต่จะให้เราแบบทำความสะอาดให้เราก็ทำให้ได้นะครับก็คือเราใช้แค่
ครับ
อ่า ผ้าเช็ดๆปัดๆแล้วมันก็เงาแล้ว
ก็ไปไปดูรายละเอียดหรือนั่นในในไลฟ์สดของของพี่ใหญ่
ของผมเนี่ยไลฟ์สดทุกหนึ่งทุ่มครึ่งของทุกวัน
ครับ
นะครับ เป็นการเปิดแบ่งเช่าเงินที่ได้เราก็จะเอาไปรวมในการจัดสร้างสมเด็จทวดโต
ครับ
แม้แต่งานประกวดเราก็เอาเงินตรงนั้นกลับมาทำตรงนี้นะครับ แม้แต่งานวันที่แปดที่จะเกิดขึ้น เราก็เอาเงินตรงนี้กลับมารวม และยี่สิบเก้าจัดงานประกวดเราก็เอามารวม
ครับ
แม้แต่ว่าทำฝั่งโน้นทำบ้านขายก็เอามารวม รวมทั้งหมดงานนี้ไม่ได้เอาเข้ามาพกเข้าหอเลยนะครับ เราจัดจริงจัดเต็ม เพราะว่าเราบอกว่าต้องสร้างให้เสร็จภายในระยะเวลาที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีจิตศรัทธาหรือจะร่วมในการจัดสร้างพระใหญ่เรียนเชิญได้ สามารถเข้าไปดู YouTube ของพี่เทพได้เลย ใหญ่ชุมชร แล้วก็ Facebook ผมก็ใหญ่ชุมชร เอฟ ซี ใหญ่ชุมชร และก็สมเด็จ ใหญ่สมเด็จทั่วโต นี่คือช่องทางที่สามารถเข้าถึงเราได้ทั้งหมดครับ
อ่าพี่บอยพูดถึง
ครับ
พระของใหญ่ชินบัญชรที่ไปตรวจสอบหน่อยว่า ในฐานะที่เป็นผู้สะสมเนี่ยเอาไปตรวจสอบแล้วสบายใจได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
อ่า
พันเปอร์เซ็นต์นะ เพราะสิ่งที่ได้มาเนี่ยคือพอเราได้มีการเข้าในการตรวจสอบเนี่ย มันผ่าน
ครับ
ก็เลยว่า เต็มที่กับทางนี้
อ่า เพราะพี่บอยบอกแล้วว่า พี่บอยก็เหมือนตัวแทนเอาไปตรวจนั่นแหละ
อ่า
แล้วพี่บอยก็บอกว่าเขาไม่มีผลได้เสีย
อืม
แต่เขาอยากจะให้ประจักษ์ว่าพระที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยที่จะร่วมบุญกันเนี่ยนะครับอย่ามาเหมารวมนะครับว่าอ่ามันคนละองค์เข้าใจครับว่าเป็นคนละองค์แต่มันเป็นพระที่อยู่ที่เดียวกัน
อืม
กรุ๊ปเดียวกันเนื้อเดียวกัน
และเนื้อหาเดียวกันพิมพ์เดียวกัน
ครับ
นะถึงแม้จะเป็นคนองค์มันเป็นครกเดียวกันนั่นคือคำตอบนะครับจะมโนหรืออะไรก็ไม่ได้จะมายกเลิกใบเซอร์ของพี่บอยก็ไม่ได้เพราะใบมันออกมาแล้วเพราะนั้นใครที่คิดไม่ดีนะครับงานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าพี่บอยบอกว่าถ้าคนเราทำอะไรตรงไปตรงมาโอเคพี่บอยสนับสนุน
ครับ
อืม
แต่ถ้ามาหาผลประโยชน์หรือพี่เลนเดี๋ยวเจอกันจัดเต็ม
นี่นะครับฟังไว้แล้วครับเดี๋ยวผมจะให้พี่บอยพูดถึงเหตุผลที่ไปไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่า